ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งนะครับฮั่งเส็งภาคบ่ายฮั่งเส็งยังเดินขี้เลอยู่นะครับฮั่งเส็งเดินขี้เลอยู่ ลองพิจารณาไปเบาๆกันนะครับ หรือไม่ต้องเล่นตามก็ได้ ดูเป็นแนวทางไปก่อนก็ได้นะครับ ดูเป็นแนวทางไปก่อนเนาะโอเคครับฮั่งเส็งบ่ายเด่นครับ27ครับ คล้ายๆจีนเลยเพราะเมื่อเช้ามันก็ใกล้มันก็เกือบตามกันนะ <laughs> ฟัน7ครับขารูดขาวิ่งจัด7นะครับ เจาะครับ27 67 87 97แล้วก็12 32ครับ100ใส่2ครับ100ใส่2ฮั่งเส็งบ่ายประมาณนี้ครับฮั่งเส็งบ่ายประมาณนี้ เห็นสังเกตดูแล้วกำลังจับรูอีกส่วนหนึ่งได้9อีกส่วนหนึ่งได้9นะครับลองจับดูอยู่ตัวนี้ให้ลองจับดูไปเบาๆก่อนแล้วกันนะถ้าวันนี้พรุ่งนี้น่าจะรู้แน่น่าจะรู้เกือบ 70-80% นะครับว่าอันไหนเดินนะหน้าสูตรอันไหนเดิน ลองพิจารณาดูก่อนเนาะลองพิจารณาดูก่อนถ้าไม่เล่นเข้ามาชมคลิปผมสนับสนุนด้วยการดูโฆษณาครับในกรณีมีโฆษณานะครับในกรณีมีโฆษณาโอเคครับฮั่งเส็งบ่ายประมาณนี้นะครับฮั่งเส็งบ่ายประมาณนี้1แต้มอีกสูตรนึงได้16อ่ะอีกสูตรนึงได้1อีกสูตรนึงได้16ผมทิ้ง6 6มีแล้วโอเคใส่6เข้าไปแล้วแต่ถ้ามา26ต้องขออภัยครับผมใส่6เข้าไปแป๊บนึงนะครับ9 1 6ประมาณนี้เนี่ยผมฟันถ้าชอบเป็นก็คงเป็น76นะครับ76 276หรือประมาณนี้276นะลองพิจารณาดูครับลองพิจารณาดูถ้ามันไม่เดินก็เบาๆไปก่อนเนาะหรือเข้ามาชมอย่างเดียวพอก่อนก็ได้รอให้มันเริ่มเดินเริ่มสตาร์ทหน่อยเริ่มเจาะสักหน่อยโอเคนะครับค่อยตามก็ได้นะครับโอเคครับขอให้รวยฮั่งเส็งบ่ายนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ